วู้ Lakoi Play สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วสำหรับ patch 2.5 และตัวละครใหม่ที่แทบทุกคนรอคอย Yae miko นั่นเองนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดู teaser ของตัวละครกันว่ามันมี detail อะไรบ้างนะครับ มันน่าสนใจมากเลยนะ เพราะเขาใส่วัฒนธรรมของญี่ปุ่นเนี่ยมาในตัวละครนี้พอสมควรเลยนะครับ และเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าผมเตรียมตัวไว้กับ Yae miko ยังไงนะครับ เราต้องฟาร์มอะไรรอบ้าง เราเตรียมอะไรรอได้บ้างอะไรเงี้ย รวมถึง artifact ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยในคลิปนี้นะครับ เริ่มจาก teaser ตัวละครกันเลยนะครับ
Oh, why do I feel like the standard of writing is going down by the day?
คือเป็น teaser ที่ภาพสวยมาก นะ
Are my editors even doing their jobs?
เปิดมาด้วยยาเอะนะครับ อ่าน นิยายอยู่นะฮะ
Ooh, this one's interesting. I won't be bored out of my mind tonight after all.
แล้วก็ดื่มสาเกไปด้วยในถ้วยนะครับ แล้วก็ขึ้นมาในจออย่างนี้นะ Light Novels and Sake นะ มันเหมือนขึ้นสิ่งที่แบบเป็นของโปรดของยา เอะมิโกะให้เราดูนะ
What do you think, Lady Guuji? Erika's got some cooking skills, huh?
Mmm, the fried tofu is cooked to perfection,
เต้าหู้ทอดทอดมาอย่างดี
tender and juicy. The kushikatsu are freshly made and the taste is quite to my liking.
นุ่มชุ่มฉ่ำ สดมากชอบ มาก
I'll take a few boxes worth to go, please.
โอ้โห เป็นเต้าหู้ทอดนะครับ กับของทอดญี่ปุ่นนะครับ เสียบไม้นะครับ
Lady Guuji is this world's best editor, if you ask me.
She's a crafty fox who's always playing mind games.
ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเสียงคอมเมนต์นะ
Truth be told, Yae Miko is an outstanding shrine maiden.
Hey, she's that fox lady I ate ramen with that time.
อันนี้น่าจะเป็นเสียง itto นะครับ
She's the scary lady who forces me to go to work.
แล้วก็อันนี้เดาว่าน่าจะเป็นเสียงซายุ
<laughs>
<laughs> A few hundred years on,
อัน นี้ไม่แน่ใจว่าเสียง ใคร
and the little girl that always wanted shoulder rides is all grown up.
แล้วตรงนี้ผมชอบเลยก็คือมันขึ้นว่า The Human Realm ก็แปลว่าเขาจะสื่อว่ายาเอะมิโกะเนี่ยชอบอยู่3อย่างก็คืออะไรนะ นิยายกับสาเกใช่ไหมแล้วก็ของทอดอาหารใช่ไหมแล้วก็ชอบโลกมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ดูเป็นตัวละครที่แบบไอ้นี่ดีนะแบบทั้งแบบดูมีความสุขตลอดเวลาแบบขี้แกล้งโลกสวยแล้วก็โอ้โหแบบดูแบบ enjoy กับการมีตัวตนอยู่อย่างมากนะครับ ก็นั่นแหละนะครับก็คือยาเอะมิโกะแบบโอ้โห รอไม่ไหวแล้วก็เดี๋ยววันที่ 17 นะครับ วันที่ 17 นะ คิดว่าจะมาไลฟ์เพราะว่าวันที่ 16 ไม่อยู่นะครับ คือจริงๆกับแผนมาวันที่ 16 นะ แต่ว่าผมจะมาไลฟ์เปิด Yae miko วันที่ 17 นะครับ ทีนี้เรามาดูการ เตรียมตัวของเรากัน ก็ ตัวละครตัวนี้เนี่ยก็ไอพวกวัตถุต่างๆเนี่ย Official เขาก็ได้ปล่อยออกมาแล้วนะครับ ว่ามันใช้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู มันอยู่แถวนี้แหละ นี่เลยนะครับ หน้านี้นะครับ สามารถเข้าได้จากในเกมเลยนะครับ ก็เวอร์ชัน2.5 นะครับ Yae Miko นะครับ Electro Damage Dealer แล้วก็มี damage จากนอกสนามต่อเนื่องด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เขาจะบอก Ascension Material ให้เลยเห็นปะก็คือใช้ไอหินสีม่วง ใช้ C Ganoderma ก็คือไอ อะไรอะ ไอพืชคล้ายๆ มันคืออะไรมันเหมือนแมงกะพรุนนะ แต่มันเป็นพืชเหมือนสาหร่ายอะเออมันสาหร่ายสีฟ้าของคาซึฮะนะ แล้วก็เป็นไอปลอกแขนซามูไรนะครับ แล้วก็วัตถุดิบจากบอสตัวล่าสุดนะครับ ตัวเดียวกับ shenhe นะครับ แล้วก็การอัพ talent เนี่ยก็เป็นสมุด life แล้วก็ปลอกแขนซามูไร แล้วก็ material ใหม่ซึ่งมาจากบอสโชกุนตัวใหม่แน่นอนนะครับ เพราะเขาก็ให้เราดูบอสแล้วด้วยเนาะ ก็เนี่ยก็เราก็จะเตรียมพวกนี้ไว้นะครับ แล้วก็มีแบบรูปให้ดูต่างๆ อ่ะ อันนี้ skill E นะปล่อยเสา เนี่ยก็จะเห็นว่าเสาเนี่ยมันช็อตมอนเรื่อยๆนะ แต่มันช็อตเหมือนมันช็อตได้ทีละตัวนะ skill นี้เป็น skill เป้าเดี่ยวนะครับ แล้วก็การที่มีเสาหลายต้นเนี่ยไม่ได้ทำให้ช็อตเยอะขึ้น แต่ว่าช็อตแรงขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ skill burst ก็ฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมา แล้วก็ความแรงแล้วก็จำนวนครั้งเนี่ย ก็เหมือนจะตามจำนวนเสาเลยเนี่ย ผ่า 1 2 3 ครั้งนะเพราะมีเสา 3 ต้นนะครับ ก็ประมาณนี้ก็ดูแบบจะเน้น damage มาก ๆ เลยนะแต่ character แบบดีจริงเนี่ยโอ้โหแบบดูชอบสุดๆ อ่ะ ทีนี้ มาดูกันว่าเราต้องมีอะไรบ้าง ตอนนี้ผมก็เตรียมนี่นะครับไอ้วัตถุดิบจากบอสนะครับ ครบแล้วนะครับ 47 อันนะฮะ แล้วก็สมุดเวลเนี่ยก็มีพอสมควรเท่าที่คำนวณมาเนี่ยก็จะเพียงพอต่อการอัพขึ้นเวล 80 แต่ว่าผมไม่ได้ plan จะขึ้น 90 อยู่แล้วก็ประมาณ 80 ก็อัพทุกตัว 80 อยู่แล้วนะครับ เงินเนี่ยก็น่าจะ เงินเนี่ยอาจจะต้องหาเพิ่มนิดนึง แต่ผมว่าเงินมันไม่ได้แบบ เงินมันหาง่ายสุดอะก็เลย ดองไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ2ล้านกว่านะครับ แล้วก็หินสีม่วง หินสีม่วงผมก็เยอะอยู่เหมือนกัน ก็คิดว่า แต่หินสีม่วงเนี่ยผมยังไม่ได้คำนวณว่ามันพอหรือเปล่านะ แต่ผมคิดว่าถึงเวล 80อะน่าจะพอนะครับ หรือถ้าต้องฟาร์มเพิ่มก็แค่นิดเดียวอะไรเงี้ยนะ แล้วก็มีสมุด life นะครับ สมุด life ตอนนี้ก็เก็บมา 53 ก็ยังไม่เยอะหรอก แต่ก็ช่วงนี้ก็ฟาร์มอยู่ ก็ประมาณนี้เป็นพวกวัตถุดิบต่างๆ ที่เก็บมารอนะครับ อันนึงที่ยังไม่รู้เนี่ยคือผมยังไม่ชัวร์ว่าอาวุธประจำตัวของยาเอะเนี่ยใช้วัตถุดิบอันไหนนะครับ แล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าจะได้อาวุธหรือเปล่าด้วย ก็เลยยังไม่ได้ฟาร์มนะอันนี้ คือเก็บทรัพยากรแค่ตัวละครอย่างเดียว คืออาวุธเนี่ยผมยังไม่ชัวร์ว่าผมจะเปิดหรือเปล่าด้วยเพราะว่าตอนเนี้ยเพชรที่ผมดองไว้อะคือเราก็ดองไว้ประมาณหนึ่งเพราะว่าตั้งแต่ตู้ที่แล้วอะ คือตู้เนี้ยตู้ zhongli กับ ganyu เนี่ยผมไม่ได้กดเลยแม้แต่ roll เดียวใช่ปะแล้วก็ roll ผมเนี่ยมันจบที่เซียวล่าสุดครับ ก็ตอนเปิดเซียวเนี่ยผมไม่ได้เปิดออกไลน์นะ หลายคนอาจจะงง แต่ก็ผมเห็นบางคนสังเกตอยู่ว่าเฮ้ย lakoi ได้เซียวมาเมื่อไหร่ล่าสุดนะครับตู้ล่าสุดนะ แต่ตู้นี้ไม่ได้เปิดเลยก็มีดองไว้ประมาณนึง ก็คิดว่าน่าจะได้ 5 ดาวแบบ1รอบอะแน่นอนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวดูอีกทีว่าผมจะหลุด rate หรือเปล่า คือถ้าไม่หลุด rate เนี่ย plan ว่าจะเปิดอาวุธลองเปิดอาวุธด้วย แต่ถ้าหลุด rate เนี่ยก็อาจ จะไม่เปิดอาวุธในวันที่ patch มาอาจจะแบบอ่ะรอดูก่อนเพราะว่า คืออาวุธเนี่ยมันก็มีสิทธิ์หลุดเหมือนกันถูกไหมล่ะอาวุธมันก็มี 2 อันไม่ใช่มีอันเดียว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตัวละครหลุด rate ด้วยอาวุธหลุด rate ด้วยเนี่ยงบก็จะบานเบิกมากๆนะครับ ประมาณนั้น ก็อันนี้เป็น plan กาชา แล้วก็สุดท้าย plan artifact คือ artifact เนี่ยผมอยากได้คอมเมนต์จากทุกคนเหมือนกันก็คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะว่าทุกคนคิดว่า artifact เซตไหนจะดีที่สุดของ Yae Miko ใน patch หน้านะครับ เพราะว่าใน patch หน้าเนี่ย ยังไม่มีประกาศเกี่ยวกับ artifact ใหม่ถูกไหม แล้วก็ patch 2.6 เนี่ยผมก็ไม่รู้คือตอนนี้มันยังไม่รู้อยู่แล้วว่า 2.6 มี artifact ใหม่หรือเปล่า แล้วหลังๆเนี่ย คืออย่างตัวใหม่บางตัวมันปล่อยมาก่อนแล้ว artifact มาทีหลังอะไรเงี้ยอย่างเช่นโคโคมิอย่างเงี้ยโคโคมิคือแบบปล่อยมาก่อนอะแล้ว artifact มาทีหลังอย่างผมจำได้เลย patch ที่โคโคมิออกมาใหม่ๆอะ ทุกคนก็ใส่เซตอะไรอะเซต2น้ำ2น้ำ2ฮิวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็ตอนนั้นมันก็ดูไม่เก่งเลยเนอะแต่พอมี artifact เซตใหม่มันโอเค มันก็เริ่มดูดีขึ้นต่างๆ อะไรอย่างงี้ถูกไหม ผมก็กลัวว่า Yae Miko มันจะเป็นแนวนี้คือแบบเดี๋ยวถ้ามันปล่อย artifact มาทีหลังอะ เซตที่เราใส่ก่อนหน้านี้เนี่ยที่โอ้โหคำนวณกันแทบตายว่าเออเซตนี้ดีสุด สุดท้ายก็ไม่ได้ใช้เพราะมีเซตประจำตัวออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้น plan ของผมก็คือผมจะไม่ได้ฟาร์มแบบเหมือนฟาร์มเตรียมแบบเต็มสูบขนาดนั้น แต่ผมจะเผื่อไว้ คือตอนนี้เนี่ย artifact ที่ผมจะลองให้ยาเอะใส่เนี่ยอยู่ที่ฟิชเชล จะเป็นเซตนี้ นะครับดอกไม้จะเป็นดอก ก็อันนี้เป็นเซต artifact ที่ผมคิดว่าจะใส่ให้ Yae Miko ไปก่อนนะครับ เพราะดูจาก skill เนี่ยทำไมผมถึงเอาฟิชเชลมาเทียบ ผมว่า Yae Miko เนี่ยมีความคล้ายฟิชเชลสุดๆ ไปเลย มันดูเหมือนเป็นฟิชเชลอัปเกรด 5 ดาวเลยอะ เพราะว่า skill E เนี่ยมีความเหมือนกันมากนะครับออสเนี่ยเวลาเรียกนกมาเนี่ยมันก็ยิงมอนทียิงมอนเรื่อยๆใช่ไหมเป็นยิงเป้าเดี่ยวใช่ไหม skill E ของ Yae Miko เหมือนกันเลยก็คือเรียกมาแล้วมันก็เท่าที่ดูในรูปเมื่อกี้นะมันก็จะผ่ามอนผ่ามอนผ่ามอน เพราะฉะนั้นก็คล้ายกันนะครับ ดีไม่ดีออสอาจจะแรงกว่าเพราะว่ามันมีตอนแบบเรียกมาปุ๊บอะถ้า C2 อะมันระเบิดได้ด้วยนะ ผมชอบมากเลยนะอันเนี้ยเวลาเรียกมามันระเบิดตอนเรียกอะแรงมากเลย ก็ว่าไป ทีนี้ skill Q อะก็คือมันจะต่างกันหน่อยเพราะว่า Q ของฟิชเชลเนี่ยไม่มีอะไรนอกจากเรียกออสมาใหม่ แต่ Q ของยาเอะเนี่ยมันระเบิดตุ้มได้อีกเพราะฉะนั้นยาเอะน่าจะทำ damage ได้ต่อเนื่องและแรงกว่าอีกนะครับ ก็เลยเดาว่าใช้ Artifact เซตนี้ไปก่อนก็คืออ่ะบวก Attack เปอร์เซ็นต์กับบวก Damage สายฟ้าตรงๆ แล้วก็อันนี้ก็คือคัดออฟรองมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับ อย่างฟิชเชอร์ตอนนี้เนี่ยที่ใส่เซตนี้อยู่เนี่ยก็ 56 122กำลังดี แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่า ผมได้อาวุธประจำตัวเนี่ยอาจจะต้องปรับ Artifact ให้มันหนัก crit rate มากกว่านี้ เนื่องจากว่าฟิชเชอร์ผมถือ Stingless มันบวก EM ใช่ปะ แต่จริง Yae Miko เนี่ยอาวุธประจำตัวเขาเนี่ยเข้าใจว่าบวก crit damage เท่านี้ เพราะฉะนั้น stat อะ ถ้าสมมติผมได้อาวุธประจำตัวด้วยอะ มันจะอยู่ที่ประมาณนี้ หรือแม้แต่ถ้าเราไม่ได้เปิดอาวุธ 5 ดาวนะครับ สมุดอันนึงที่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยดีมากๆของมิโกะก็คือ The Visit นะครับ สมุดเล่มนี้นะครับสมุด 4 ดาวนะครับ ก็เล่มนี้เนี่ยน่าจะเหมาะมากๆเหมือนกันเพราะว่ามันแบบ เหมือนมิโกะเนี่ยมันออกมาแล้วกด burst อ่ะมันไม่ต้องแรงตลอดมันแรงช่วงเดียวก็ได้เพราะฉะนั้น Visit เนี่ยก็ค่อนข้างเหมาะออกมาปุ๊บได้ attack buff ได้ buff ท่าหรือ buff EM เนี่ยแล้วก็กดผ่าแรงๆก็กลับไปประมาณนี้นะเพราะใครมีสมุดเล่มนี้เนี่ยเตรียมไว้ได้นะครับแล้วก็เตรียม artifact crit rate ไว้เยอะๆนะมันก็จะแบบ เขาเรียกอะไรมันก็จะสมดุลกันพอดีอะประมาณสัก ถ้าได้ประมาณสัก60 120หรือแบบ70 140อะไรช่วงเนี้ยผมว่าโอ้โหสวยมากแล้วนะครับ แล้วก็ทีมประมาณนี้ artifact พูดไปแล้วนะ การจัดทีมเนี่ยเนื่องจากผมเอาฟิชเชอร์เป็นตัวแบบเหมือนตัวอ้างอิงใช่ไหมผมก็เลยคาดเดานะคือตอนนี้เป็นการคาดเดานะว่า ทีมเนี่ยน่าจะคล้ายๆฟิชเชอร์ถามว่าทุกวันนี้ฟิชเชอร์ใส่ทีมไหนได้บ้างก็ใส่ได้เกือบทุกทีมคือถ้าใส่เป็นเขาเรียกตัว flex อะแบบตัวที่แบบ slot ไม่ fix อะ ใส่ได้เกือบทุกทีมนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างนะ
諸悪
ใส่กับทีมแบบ
知れ。
เซียวจีน
風の導きのままに。
ฟิชเชอร์อะไรเงี้ยเนี่ย
あなたの運命、
ทีมเนี้ยก็เล่นได้เพราะมันก็แบบสล็อตนี้มันตัวไหนก็ได้อยู่แล้วไงถูกไหมที่เหลือมันก็ครบแล้วอะไรเงี้ย
すでに我が手中の糸が絡め取った。
ก็หนึ่งคือเป็นแบบ flex slot คือเป็นตัวเติม damage เฉยๆนะยาเอะก็ดูจะเข้าสล็อตนี้ได้ดีมากๆเช่นกัน แล้วก็เล่นกับเป็นตี้สายฟ้านะผมคิดว่าเล่นกับโชกุนอ่ะได้แน่ๆเพราะว่า
我が血の香に
burst ยาเอะเนี่ยน่าจะใช้พลังงานเยอะมาก
たたえなさい。
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าตี้เนี่ย
崇高なり。
ก็น่าสนใจก็คือ buff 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 สายฟ้าสายฟ้า ผมคิดว่าตี้เนี่ยน่าลองมากแล้วก็ผมคิดว่าถ้ายาเอะเก่งนะ
私がお前を勝利に導く。
ซาระเนี่ยอาจจะตกกระป๋องไปเลยก็ได้เพราะว่า กลายเป็นว่าซาระเนี่ยมัน buff ได้ตัวเดียวคือข้อเสียสุดๆของซาระนี่ผมพูดถึงซาระ C6 นะ คือมัน buff ได้แค่ตัวเดียวมันไม่สามารถ buff หลายตัวเหมือนเบนเน็ตได้เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเลือกระหว่างเนี่ยสมมุติอย่างเงี้ย
あなたの運命、
มันก็ต้องเลือกว่าจะ buff โชกุนหรือ
すでに我が手中の糸が絡め取った。
buff ยาเอะดีซึ่งผมว่ามันแบบ ไม่น่าจะโอเคอะ ถ้าอย่างคาซึฮะเนี่ยมัน buff หมดเลยถูกปะอย่างเงี้ย buff หมดเลย
拙者を連れて行くのか？
แล้วทำให้ damage สายฟ้าแรงขึ้นแบบ2ตัวพร้อมกันอะไรเงี้ยผมว่าเนี่ยโหดมากโชกุนยาเอะ คาซึฮะเบนเน็ตอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรืออาจจะเป็นตี้แบบ ตี้อะไรอะ Electro Charge แบบอารมณ์แบบตี้เทเซอร์อะ ก็อาจจะเป็นฟิชเชอร์
皇女の名のもとに。
ฟิชเชลยาเอะ โคโคมิ เดี๋ยวนะหรือซูโครสก็ได้อะ ซูโครสอยู่ไหนเนี่ย
力になれるかな。
ฟิชเชลยาเอะซูโครสซิงชิวอะไรอย่างเงี้ย
雨だれ石をも動かす。
มันก็เป็นตี้แบบ electro charge ได้นะคือตี้เนี่ยเอาจริงตอนเนี้ยไอสี่ตัวที่เห็นอยู่เนี่ยมันคือมัน meta อยู่แล้วนะมันเป็นตี้เรียกว่าตี้ Tracer ซึ่งค่อนข้างเก่งอยู่แล้วนะครับ แต่ยาเอะเนี่ยก็สามารถมาแทน1ใน2ตัวนี้ได้ ซึ่งก็อาจจะแทนเป่ยโถอะไรเงี้ยหรือแทนฟิชเชลแล้วแต่ว่าปั้นตัวไหนมาแล้วนะครับ ก็ได้นะครับ ก็ดูเป็นตัวละครที่น่าจะลงได้หลายหลายตี้เหมือนกันนะแล้วผมชอบกันที่เขาเน้นแบบ damage นอกสนามผมชอบตัว damage แนวนี้มากกว่าตัว damage ยืนพื้นอีกผมว่าตัว damage ยืนพื้นมันเยอะแล้วอะแล้วสุดท้ายตัว damage ยืนพื้นมันได้แค่แบบตี้ละตัวแบบอายากะกับเซียวอย่างเงี้ยมันอยู่ที่เดียวกันไม่ได้เพราะว่ามัน หรือได้วะเอาใหม่แบบฮูเต๋ากับเซียวอย่างเงี้ยมันอยู่ที่เดียวกันไม่ค่อยได้อะแต่อย่างยาเอะเงี้ยด้วยความที่มันมีความเป็น sup DPS อะ มันดูคล่องตัวกับไรเดนอีกคือไรเดนเป็น sup ผมยังรู้สึกไม่ค่อยชอบเลยไรเดนมัน sup เบาอะแต่ว่าไอยาเอะมันจะดูน่าจะดู sup แรงกว่าไรเดนอีกนะครับ เพราะฉะนั้นก็น่าสนใจมากๆนะครับประมาณนี้นะทีมที่ผมคิดว่าเข้าได้แล้วก็มันก็จะมีทีมแบบสำหรับมือใหม่เงี้ย ผมจำได้สมัยผมเล่นใหม่ๆผมเล่นตีเนี้ย
任務の目標は。
あなたの運命は
แล้วก็บาบาร่า
すべて我が手中の糸が絡め取った。一緒に頑張ろう。
แล้วก็ตรงนี้เป็น ตัวอะไรวะตอนนั้นที่ผมเล่นใหม่สล็อตนี้เป็นตัวอะไรวะ อ๋อเหมือนจะเป็นเวนติมั้งเนี่ย
ウォーミングアップしよっか。
ตอนผมแบบ ID ผมใหม่ๆผมเล่นตีนี้ ก็แบบเป็นตี้แบบ overload ติงตองนะครับคือมันก็ไม่ได้แรงนะถ้าลงอบิสอะแต่ว่ามันแบกได้ไงทีเนี้ยถ้าฟิชเชลสล็อตเนี่ยเห็นปะ ก็เป็นยาเอะได้คือมันก็จะเป็นตัวที่แบบมือใหม่ได้ก็ดีมือเก่าได้ก็ดีค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับตัวนี้นะ ก็ <laughs> คาดหวังสูงคาดหวังสูงเดี๋ยวจะผิดหวัง อะไรอย่างนั่นแหละแต่ก็คิดว่าน่าจะเก่งเลยแหละก็ คุ้มแน่ๆนะครับ โอเคแล้วนี่ก็คือความคิดเห็นของ lakoi เกี่ยวกับ Yae Miko นะครับก่อนที่ตัวของเขาเนี่ยจะมาเข้าตู้นะครับก็อยากพูดคุยกันนะว่าทุกคนคิดเห็นยังไงนะครับโดยเฉพาะคิดว่า Yae Miko เนี่ยจะใส่ artifact เซตไหนดีสุดใน patch 2.6 เนี่ยจะมี artifact ใหม่สำหรับยาเอะหรือเปล่าหรืออาจจะไม่มีก็ได้แล้วก็คิดว่าจัดทีมแบบไหนดีก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับแล้วเดี๋ยวตอนที่ตัวออกมาแล้วจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเรามาย้อนดูตัวนี้กันอีกว่าเราแบบเดาอะไรถูกบ้างอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เดี๋ยวลองมาดูกันสำหรับคลิปนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
すなわち永遠なり。